ลูก และอย่าออกไปเล่นซนที่ไหนล่ะ
ด้วยความที่สินสมุทรอายุเพียงแปดขวบ จึงเป็นธรรมดากับเด็กวัยนี้ สินสมุทรด้วยความซนจึงวิ่งเล่นในถ้ำและไปพบแผ่นศิลาปิดปากถ้ำไว้
เอ๊ะ อะไรน่ะ หินอะไร ไอ้ยะที่นี่มันที่ไหนกันละวะมันช่างสวยสดงดงามแท้
อะไรลูก
พ่อดูตัวอะไรนี่ดิ
นี่ เจ้าออกไปเล่นซนข้างนอกถ้ำมาใช่ไหม ถ้าแม่เจ้ารู้นะเอ้ย แม่เจ้าคงคิดว่าพ่อพาเจ้าหนี เจ้ารู้หรือไม่ว่าแม่เจ้าเป็นนางยักษ์
แม่ของเจ้าเขาเป็นเชื้อพี่เสื้อสมุทร ขึ้นไปฉุดช่วยบิดา ลงมาได้ จึงกำเนิดเกิดกายสายสุดใจ จนเจ้าได้ แปดปี เข้านี้แล
เดี๋ยวพี่นะคะ ได้บอกกลับมาหาน้อง น้องอยู่ไม่ได้จริงๆถ้าน้องไม่มีพี่ สินสมุทรลูกแม่ กลับมาหาแม่เถอะนะลูก
เรามันคนละเผ่าพันธุ์กัน อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอกนะ
โถโถโถเสด็จ
พระฤาษีก็ได้ให้โอวาทนางยักษ์ผีเสื้อสมุทร
ฝ่ายโยคีมียศพจนา ให้โอวาทนางยักษ์ไม่หักหาน จงตัดห่วงห่วงใย อะไรลานอย่าปองหานลูกทัวของ เพราะเพราะกรรมทำให้บุญ จึงสิ้นบุญวาสนา สีกาเย เห็นมิได้ไปอยู่เป็นผู้เสย โยคีสียา ข้า เน โอ เอ ย กายโย พระ